แต่ถ้าเอาเต่ามาใส่ไม่
น้องน่ารักมาก
มันไม่สวย
เต่ามันใหญ่ไปมันเถอะทะไม่เป็นไร
เต่ามันโบราณด้วยดูเต่าดิอย่างกับไดโนเสาร์
เดี๋ยวมีควายอีกหลายแบบ
เฮ้ยนั่นใครเอานั่นไปไว้ตรงนั้นน่ะ
พี่กวางไงของหมูเด้ง
เดี๋ยวไอ้ตูนจะเอากลับบ้าน
ของเรา
ของเธอเหรอ
ใช่หมูเด้งของเราเอง
โอ้เธอนี่จะต้องการเจออาจารย์เบียร์เพื่อที่ว่าจะมาเอาหมูเด้งเขาเนี่ยนะ
มันให้เองจ้า มันให้เองจ้า
ใช่แล้ว
มันให้เอง
จะหุ่นไง
เหมือนถังไงเหมือนถัง
อ๋อเหมือนหุ่นตัวเองเหรอ
ไม่ เหมือนรถถัง
ควายอย่างเดียวไม่เอาวัวปนนี่ติดต่อเขาเอาซื้อเขาเลยนะตัวเล็กเอามาแกะหมดแล้วเนี่ย
แกะหมดแล้ว
เอาละครับอาจารย์
บอกเขาว่าอาจารย์ซื้อ
เอาครับได้ครับอาจารย์
ผมไม่รู้ไงเลยแกะนั่นมาหมดเลย
อ๋อคือ
ไปแกะเขามาจากไหนโอเค
พี่โอแก
มันอยู่นั่นกองผูหมดแล้ว
อาจารย์ไม่ไลฟ์สดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รายละเอียด
ทำไมอ่ะเขาเอามาให้
อาจารย์ไม่ไลฟ์สดแล้วนะครับทุกคน
ไม่รู้เขาเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เขาไม่รู้ตั้งแต่พระเจ้าหาวนู่นน่ะประวันบอก
ไม่นานประมาณสัก
นั่นแหละแกะเลยผมก็แกะเลย
ยังไม่ถึงเดือนเลย ก็ที่ไปซื้อครั้งที่แล้วมาไงไปเหมามาเนี่ยเหมามาหมด
อ๋อ
หมูเด้งมาทีเดียวหมดเลยเต่าเติมมาพร้อมกันหมดมีรอบรถลูกศิษย์เขาเป็น
แต่กล่องมันผุหมดแล้ว
เขาทำรอบรถอยู่ที่นู่นอยู่แล้วไงเขาก็วิ่งขนมาให้ไม่เขาไม่คิดตังค์ นี่เขาก็ซื้อเขาก็ยกให้หลายตัวควายนี่ก็ตัวนึงเขาก็ให้มา อีตัวผู้หญิงผู้ชายที่เป็นเก้าอี้นะเขาก็ให้มา
อันนั้นน่ะน่ารัก
เขาให้มา
อันนี้ควาย
ใช่
อันนี้
อะไรนะ
ควายล้วน ควายล้วนๆนะจ๊ะไม่มีวัวปน
เดี๋ยวมีอีก
ควายล้วนๆเลย
เออใช่ควายล้วน
เดี๋ยวมีอีก
ใช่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 คุณหมีพูดถูก
ๆพูดถูกเลย
บัฟฟาโลล้วนๆ
ใจเย็นๆเดี๋ยวมีอีกยังไม่หมดแค่นี้ควายเดี๋ยวไปหาซื้อมาอีกเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆมันมีควายแบบใหญ่จริงๆเลยก็มีนะ
หรอ
ไม่มันใหญ่เกิน
ใหญ่เท่าของจริงเลยครับ
ใช่เท่าของจริงเลยอ่ะ
เอาแค่เท่าลูก
นี่เลยวางตัวนี้ตัวเดียวเลยตรงนี้
ไม่มันต้องเอาแค่เท่าลูกควายไม่เอาใหญ่
ใช่
ใช่นั่นแหละมันมีอยู่แต่ที่เห็นนะส่วนมากจะเป็นตัวประมาณนี้เนี่ย
ขนาดนั้นไง เพราะมัน ใช่
นี่อะไรกำลังสวยถ้าใหญ่กว่านี้ไม่สวย
ที่ใหญ่สุด
ไม่แล้วเอาสูงมานิดนึงไอ้ใหญ่
มีที่เป็นแบบสีดินเผาล้วนเลยก็มี
นี่ สีแดง
ใช่ครับใช่ครับ
เลยอ่ะ
ดินเผาตรงด่านเกวียน
ใช่ครับใช่ครับ
รอบนี้ต้องไปเข้าด่านเกวียน
นั่นแหละที่นั่น
เรามีเวลาอยู่ครับอาจารย์เรามีเวลาอยู่
สีแดงๆ เพราะว่าเราแคนเซิลไปหนึ่งงาน
ครับ
ก็ได้หนึ่งงาน
นั่นแหละแคนเซิลนี้เพื่อควาย
เพื่อควาย
ใช่แคนเซิลเพื่อควาย
เพื่อควายเลยโดยเฉพาะ
มีคนมันบอกไงว่าด้อมทุยอ่ะสร้างหรือยังอะไรเงี้ย
และอีกอย่างแม่งมันมาสวยด้วยเพราะเราได้ไฟ
นี่ไงเห็นยัง
ได้
LED
ไฟ
ไฟ
นี่ไง
ใช่
ไฟ LED มันจะนวลสว่างเห็นนะ ถ้าเป็นไฟเหลืองยังไม่สวย
คู่เนี้ยมันน่าจะเป็นแต่อย่างว่าแหละมันก็เด่นสีมัน
นี่แหละสวยแล้วน้อย มันต้องเอามาเสริมอีกหน่อยมันถึงจะครบ
มีสามเณรโปรดควายด้วยนะ
เปิดบาทตลอดเห็นไหมล่ะ รับเขาบอกรับทุกอย่าง
ใครด่ากูมากๆกูควายธนูเสกเข้าท้องเนี่ยนะมึงดูนี่มีกี่ตัวเนี่ยกูเสกเข้าท้องมึงนะเสกเข้าหอยนะกูบอกนะ เสกเข้าหอยเสกเข้าหำหมดนะกูบอกให้นะใครมาวุ่นวายกับกูมากๆนะ นี่กูมี ควายเต็มเลยเนี่ยนี่ก็ไม่ใช่ควายธนูธรรมดานะมึงนี่ควายที่กูเสกเข้าหอยกับหำเลยนะมึง มีจุกนะกูบอกให้ เตรียมตัวให้ดีนะใครชอบด่ากูเยอะๆกูเสกเข้าเลยนะกูไม่ได้เสกเข้าท้องนะ
ดูเขาเลยมนด้วยนะไม่แหลมนะเขาอะ ควายเขามนนะ
ขี้เกียจไลฟ์สดวะ
ก็พักบ้าง
ไม่ไลฟ์แล้ววันนี้เพราะวันนี้พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้ามืดอีก
ไปไหนอีก
ไป
ไปไหนว่าจำไม่ได้
ไปสระบุรีครับมวกเหล็ก
สระบุรี
อ๋อ
โอ้พรุ่งนี้แค่นี้
ต้องตื่นแต่จะออกจากบ้าน 5:30
สระบุรี
ถึงนู่น8 โมงอ่ะ
ใช่ไปถึง8 โมง งานนี้นี่ไงงานครูบา ใบนะ
เออ
ชัยวัฒน์
ครูบาชัยวัฒน์ใช่ครับ
จากบ้าน 5:30ไปถึงสระบุรีก็น่ะ6 โมง7 โมง
ครูบาชัยวัฒน์นิมนต์หลวงตาสินทรัพย์มาไง
ครับ
เขาเชิญไปวันที่ไปเบิร์นโบราณวันนั้นแล้วเขาบอกว่าว่างไหมถ้าว่างไปหน่อยอะไรเงี้ยเอาไปให้ท่านหน่อยถ้าอุตส่าห์บอกเรา
อ๋อพระสิ้นคิด มดดำนี่เหมือน
มดเยอะมากที่พี่โอเอาขึ้นจากตรงเนี้ย
นี่ทั้งหลังเลยมั้ง
วัดป่าสาราใจ เอ้ย วัดอะไรนะ
วัดป่า
รักษาใจ
รักษาใจ
วัดป่ารักษาใจจากพรุ่งนี้ อาจารย์จะไปเจอ มีหลวงตาสินทรัพย์ บรรยายตอน 9:30ครับอาจารย์
แล้วชูศรีมันตามพระสิ้นคิดไปไหม
อยู่เขาอยู่ด้วยกันตลอด
เขาอยู่ตลอดพูดดูสิ
อันนี้เต่า
เขาตามไปด้วยเหรอ
พูดดาราเยอะ
ดาราตลกเยอะ
เอาคนเยอะแล้ว คนเยอะแล้วรออะไรล่ะ ปักตะกร้าดิ
จะขึ้นไลฟ์สดขายหนังสือก็หน่อยเวลามันไม่ได้ขายมันก็อั้นไง มันก็ค้างที่เดิม
ปักตะกร้าดิรออะไรล่ะ
เดี๋ยวต้องขายบ้างละแต่ที่วันนี้จริงๆที่จะไลฟ์สดแต่ตอน5 โมงเย็น
รออะไรอ่ะ
เสร็จแล้วหนังสือ
ปักดิ
แล้ว ขายไปตั้งครึ่งนึงแล้ว
ยกเลิกก่อน อันนี้มันไม่เนี่ย รออะไรล่ะ
คุณเล็ก
เหมาไปแจก
100 เล่ม
100 เล่ม
แจกแอดมิน
111เนี่ยเหรอ
ไม่รู้
111 เล่ม
111 เล่มเหรอ
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แจกแอดมิน
ก็เหลือเด็เหลือเสร็จก็แอดพี่น้องไปด้วย นะตาไอ้กว่า
ฮะ
บอกเหลือเสร็จก็แอดครูไปด้วยบอก
สารยาก็ปกตินะจ๊ะ ไม่ยกเลิกมันตอนบ่ายเนี่ย คนนอกเข้าได้ เขาส่งฮอมาให้ดูสวยมากเลยนะห้องแอร์ อันนี้ปลาอินทรีจ้า ปลาอินทรีของพี่แพรรี่ คุณแพรรี่
เดี๋ยวถ้าดอกไม้มันเดินมามันแน่นๆอ่ะมันจะสวยมากมันจะเป็นแพ
ใช่
ไง
อืมเนี่ยเนาะ
ต้องตัดก่อนใช่มันจะเป็นรั้ว
ใช่เดี๋ยวพอมันออกทึบปุ๊บเหลือแต่ยอดอ่ะทีนี้
ถามพี่หมี พี่หมีไม่ตอบถามอะไรล่ะ
ต้องให้สูงต้องให้
มันจะทึบหมด
ใช่
ถามมาใหม่สิ
เลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็กำลังแตกแล้วเนี่ย
มันจะเริ่มแตก
แต่อย่าให้สูงมากไปกว่านี้นะ
เดี๋ยวตัดเท่านี้
แค่ระดับรั้ว
ตัดแค่รั้ว แต่ว่าแผงนี่จะให้ทึบแล้วก็จะปล่อยยอดแบบนู้นอ่ะ
เออ
เดี๋ยวประวันเขาดูไอ้นี่มาให้แล้วที่ตัดกิ่ง
อาจารย์
แต่ว่าคือให้มันอยู่แนวเนี้ยมันจะสวยไง
นกฮูกอะสวย
เอาที่ตัดเหมือนที่เขตมันใช่นะ
มีใหญ่กว่านี้อีกนะ
เปิดในเน็ตให้ลุงโก้ดูแล้วลุงโก้บอกเดี๋ยวจัดการ
แต่ว่าไม่กล้า
อ๋อนี่เขามาส่งนะ
ใช่ เนี่ยสั่งได้เลยเดี๋ยวไปทิ้งไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะมีรอบรถวิ่งมาส่งให้
ใช่ครับ
นี่อันนี้มาจากไอ้
อยากได้อะไรบอกเขาได้เลยครับ
อากาโตะที่นู้น กับที่อยู่
อยากได้อะไรบอกเขาได้เลยครับ
ตั้งไฟข้ามควายไปแล้วกันนะ
เออ
แล้วก็จะให้ดีนะเพิ่ม LED เนี่ยตรงนี้อีกดวงแจ๋วเลย
จะสว่าง
เนี่ยไว้ตรงกอไผ่ก็ได้ แล้วสว่างเลยทีเนี้ย
เจอไหมมีชัย
ไม่เจอหรอก
ไม่เจอมันไปไหนอ่ะ
มันอยู่แถวนั้นแหละ
มันชอบนั่งอยู่ตรงบันไดหลังบ้านอะเวลาเนี้ย
อ๋อเขามีในบ้านมันนี่ว่าทำไมมันมืดในบ้านยังไม่ติด
นั่งขอข้าว
นี่ยังไม่ติดยังไม่ได้เวลา
ใช่
เดี๋ยวพอมันติดมันก็สว่าง
อันนี้มีดอกไม้เฉย
อันนู้นอันหลังอ่ะไม่ได้ดูยี่ห้อเพราะว่าไม่ดูยี่ห้อ
บอกนักการตามไอ้นี่อาจารย์หน่อยนะหมี ไอตัวเรซินเนี่ยได้หรือยัง เขาสั่งทำไปแล้วหรือยัง
อ๋อ ได้ครับ
ที่อาจารย์จะมาวางบนเกวียนอ่ะ
ครับครับ
เกวียนนั้นอ่ะ แต่จริงเกวียนใหญ่มีกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็มีครับ
มีครับมีครับอาจารย์
ที่จริงใหญ่กว่านี่นิดนึงอาจจะสวยอันนี้มันมองไม่เห็น
ใช่มีมันนี้มันเล็กมันเล็ก มีใหญ่กว่านี้ก็มี
ใช่ เปลี่ยนตัวเกวียนให้มันขึ้นมาอีกไซส์นึงอ่ะสวย
อารมณ์เริ่มมาลมเริ่มมาลมเริ่มมา
อันนี้มันเล็กเกินไงมันพอดีตัวคนนะพอคนนั่งไปแล้วมันเล็กเลยอ่ะ
ใช่ ไม่มันมองไม่เห็นถึงได้ถามไม่มีเกวียนที่ไม่ถามอ่ะ
ใช่
ต้องคุย
ไปด้วย
เงยวิ่งชิบหายเลยเกวียนดูเด็กควาย
สรุปว่าไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้นะ
ควายวัยรุ่นด้วย
ตัวที่เขาให้มาเหรอครับ
ตัวที่เขาให้มาคือตัวนี้
ตัวนี้อ่า
ตัวที่อาจารย์ซื้อมาคือตัวนู้นไม่มีสีไง
อ้วน
อ๋อ
ลายมาก
ตัวนู้นใหญ่สุดแล้วน่ะ
ใช่ตัวนู้นมันจะใหญ่กว่า
แต่อาจารย์ชอบไหนครับแบบไหนอันนี้อันนึง
ชอบจริงๆชอบทั้งคู่มันสวยทั้งคู่มันคนละแบบ
ครับ
แต่นู้นมันจะเป็นสีนี่ไงมันจะเป็นแบบไม่ได้เคลือบ
ไอ้นู่นมันด้านไอ้นี่มันสีเงาไง
อ๋
ใช่ไม่ได้เคลือบ
อันนู้นมันด้านเข้าใจป่ะสีมันจะด้านไอ้นี่มันสีเงา
อ เออ เอออันนี้น้องก็น่ารัก
ใช่แต่อันนู้นเอาจริงๆอันนู้นสวยกว่านะพูด
เออ
อีตัวนี้จะน่ารักอีตัวนี้มันแบบ
น้องก็น่ารัก
อีตัวนี้มันจะอ้วนเนี่ยที่มีเชือกเนี่ย
ใช่สนตะพายแล้ว
มีตัวเดียวที่มีสนพายตัวอื่นไม่มี
น่ารักทุกตัวทุกตรง
กับโน่นไก่ไอ้ควายแดงเห็นป่ะควายวัยรุ่นนู่นน่ะสนตะพายสามตัวควายเผือก
ควายเผือก
สามตัวนี่สนตะพายแล้ว
มีเสาไฟหน้าบ้านเป็นอะไรไหม
แสดงว่ามันดื้อนะเว้ย
คล้ายมือ
ฮะ
ถ้าเขาสนตะพายเนี่ย
คนคนนั้นนะคนที่นั่งบนเตียง
ทำไม
คล้ายมือ
เอาแม่มือเลยนะ
คล้าย แต่ว่าปั้นใหม่เออ
อ๋อคล้ายน้องเบียร์
ตัวไหน
นั่นไงคนขับเกวียนอ่ะ
ที่นั่งบนเกวียนน่ะ
อ๋ออันนั้นมีผม
เออไงแต่ไม่รูปร่างลักษณะ
เออเอาเป็นไซตามะมานั่งอาจารย์ <laughs> เอาตัวนี้ออกเอาไซตามะมานั่ง
เออ ก็นี่ไงบอกให้เขาทำไหมให้นักการทำไปแล้วไง
หมีเอาอะไรมา
เนาะครับ
มาวางในเกวียนไงที่อาจารย์สั่งไป
ชอบอะไร
เนาะ
ข้ามมาซ่อน
จะสวนอะไรมือมีลูกศิษย์เขาทำโมเดลขายอ่ะเป็น
จะ เปลี่ยน จะเอาอาจารย์มานั่งตรงนี้นะ
ทอยอ่ะ
อ๋อเหรอ
สวยมาก
อาจารย์มานั่ง
จะเอาอาจารย์มานั่ง
เรียนเลยใช่ไหม
ตัวละ 1,400 มั้งมันมี
ตรงนี้เปลี่ยนใจแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาตัวอาจารย์มานั่งตรงนี้
ได้ฟันเข้ายัง ฟันเข้ายัง
1,499 กำลังดึงเขาบอกหมอบอก
ไอเดียบรรเจิด
อีกนานไหม
ทันไปบวชทันตุลา
เหมือนอาจารย์เบียร์
ทำเป็นกล่องสุ่ม
ลองสุ่มอาจารย์เบียร์
เออจริง
ไปดูดิ
ทอยอ่ะ
เหรอ
ไปดู
เฮ้ยแต่สวย
เขาเพิ่งส่งมาให้
เป็นไร
พวกเนี้ยพวกโมเดลทอยพวกเนี้ยสวย
หมี แล้วเดี๋ยวถ้ามันขึ้นปาก
ก็เนี่ยบอกว่าอยากจะทำของเราเอง
เห็นพวกพวงกุญแจกระป๋องมั้ยล่ะที่มัน
อาร์ตทอยอาร์ตทอยครับ
ลงกันบอลอะไรพวกเนี้ย คมแบบนั้นอะ
มาแกะของนี้ไปเนี่ย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เหมือนดอกไม้บาน ตอนเช้าพรุ่งนี้อาจารย์ไม่ได้บรรยายจ้าไปกราบหลวงพ่อ หลวงตาสินทรัพย์ ไม่ได้ไปกราบหลวงตาหรอกไม่ได้บอกนะ ไม่ได้ติดจ้า นึกไม่ออก ตะกร้าแต่ตะกร้าเดี๋ยวโดนขึ้นละเมิดอีกตะกร้าตะกร้าเอาซื้อหน่อยจ้า เอาซื้อของหน่อยจ้าเอาซื้อบ้างซื้อบ้าง อย่าดูกันอย่างเดียวจ้า เอาซื้อหน่อย จะหายไหมครับพี่หมีใครจะขโมยล่ะ แอดหมีได้นอนวันละกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่เหตุจ้า มีใบอินทรีย์ด้วยเหรอ ใบอินทรีย์คืออะไรอ่ะ กระเป๋าไม่หมดจ้าอยากได้กระเป๋าได้เลยเดี๋ยวจัดให้จ้า เพิ่มสินค้าก่อนจ้า เพิ่ม จัดให้อยากได้จัดให้จัดให้คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ อาจัดให้จ้าคุณวีนัสคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ จัดให้เลยปลาอินทรีกี่ชิ้นคะ จะรู้ไหมล่ะจ๊ะ โทรถามพี่แพรรี่สิจ๊ะ ฉันไม่ได้ขายจ้าฉันเอาตะกร้าเขามาปักจ้า เธออย่าถามอันไหนที่มันเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะที่ฉันไม่รู้นะเพราะฉันก็ไม่เคยซื้อมากินเหมือนกันนะ ตะกร้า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  ตะกร้าครับตะกร้าอ๋อเคยซื้อแล้วเหรอ4 ชิ้นกี่บาทอะ ได้รับหนังสือโอเคสวัสดีครับทุกคน ซื้อตะกร้าด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ซื้อตะกร้า ซื้อของในตะกร้าด้วย ตะกร้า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  อยากจะขับมอไซค์ไปแล้วก็ไลฟ์ไปอ่ะได้ป่ะไม่รู้ อาจารย์ไปไหนแล้วอ่ะ คืนนี้มีคนตื่นคุยไหมพี่ไม่มีนะคนตื่นคุยมีวันที่24วันที่24มีคนตื่นคุยครับ มี คุณหลังพระนคร มีพี่หลังพระนคร
คาบอะไรมา
พี่เอิญวัดใหญ่ แล้วก็
คาบอะไรมาอีกหนอ
พี่สมปอง วันที่24นะครับวันที่24พี่หลังพระนคร พี่ สมปองแล้วก็พี่เอิญวัดใหญ่ ส่วนวันที่26ก็จะเป็น พี่แพรรี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็ พี่สมปอง ตามนี้นะ24กับ26นะจัดโปรแกรมแล้วนะแต่ยังไม่ได้ประกาศนะ บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน อยากได้หนังสือแต่กดตะกร้าไม่เป็น ทักผมมาเลยอยู่ไหนอ่ะผมมีเหลืออยู่ถ้าผมส่งไว้ให้24และ26 25ไม่มีจ้ะ25ไปรายการปั่นกระแสของคุณแท็กวรัญโย25ไปปั่นกระแสเด้อ1 ทุ่ม อ๋อไม่ลืมครับไม่ลืมครับไม่ลืมเดี๋ยวส่งให้ครับ คุณหนุ่มโคราชมาวันไหนคะอ๋อก็ต่อจาก2 คิวนี้แหละครับหลัง26เนี่ยไปครับจะเป็นคุณหนุ่ม สวัสดีครับทุกท่านคุณอาร์ตขึ้นวันไหนอ๋อคุณอาร์ตยังไม่ได้ขึ้นครับ คุณแอม สวัสดีครับทุกท่าน อาจารย์ไม่อยู่แล้วเรามานี่กันดีกว่า อันนี้เนนนะจ๊ะเนนปิดตาเนนไม่อยากรู้อะไรจ้า อันนี้เนนปิดตาจ้าเนนไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นอะไรจ้าอันนี้เนนนั่งสมาธิทำอานาปานสติจ้าอันนี้เนนขยันจ้าเนนอ่านพระสูตรจ้า นี่นะอันนี้เนนไม่อยากเห็นอะไรนะ เนนไม่อยากเห็นอะไร อันนี้เนนอยาก นั่งสมาธิจ้าทำอานาปานสติจ้าอันนี้ก็เนนขยันจ้าอ่านแต่พระสูตรจ้า เนี่ยอันนี้ก็จะมีควายเหล่าสาวกควาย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  ควาย มีควายรอบล้อม อันนี้ก็จะเป็นเนนอานาปานสตินะทำอานาปานสตินะครับส่วนนี้ก็เนนขยันอีกรูปหนึ่งอีกองค์หนึ่งเอ้ยไม่ใช่เรียกองค์เรียกรูปสิ เนนเอาเนนทำไมมีดอกกุหลาบด้วยล่ะ อันนี้เดินเนนเดินจงกรมจ้าเนนเดินจงกรม อันนี้เนนกำลังทำอะไรอ่ะกวาดลานวัดจ้า นี่ต่อไปอาจารย์จะมานั่งบนนี้แทนนะจ๊ะ อันนี้เนนรับบาตรจ้ะ อันนี้เนนไม่อยากพูดกับใครจ้าปิดปากจ้า อันนี้ไม่อยากพูดกับใครจ้าเนนปิดปากจ้า อันนี้เนนไม่อยากได้ยินใครจ้าเนนปิดหูจ้า เนนปิดหูจ้า โนโฮก ขึ้นหาอาจารย์ดีกว่า